อืม เต็มปากเต็มคำ เอาสบายดีทุกคนมื้อนี้มาพบกับช่องบ่าวเตยเนาะ มื้อนี้บ่าวเตยสิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดยำปลาหมึกนี่เนาะปลาหมึกของเฮาอย่ามายำ แล้ว นี่เนาะน้ำน้ำยำปลาหมึกของเฮากับมี มะระมักถั่วแล้วก็หัวหอม เอาเฮามายำกันเลย คนนึงบ่เท่าใส่แน่มะระยังเข้าไป ตามด้วยหัวหอม แซ่บๆเลยโอ้น้ำยำเฮาเฮาเฮ็ดมาเรียบร้อยสูตรบ่าวเตย สุดยอด เฮาคนให้เข้ากันเนาะเพราะว่าเฮาปรุงมันแม่นแล้วบ้าสุดยอดเลย นี่สีสัน โอ้ <laughs> เอาเฮาไปกินกันเลยได้แล้วไปเลย ชวด กราบสบายดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวมื้อนี้มาพบกับซ่องบ่าวเตยมื้อนี้บ่าวเตยพาทุกคนมากินยำปลาหมึก <laughs> สูตรบ่าวเตยแน่ ให้เบิ่งเต็มๆเลย จุยั่วเลยกินปลาหมึกจานใหญ่ๆเลย กินตำปลาหมึกจานใหญ่ๆของเฮา เราผักกับมันมีน้ำป้องเราก็มากเลยแล้วก็นอ บ่าวเตยขอใส่ข้าวหน่อยนึง เพราะว่าตอนเที่ยงอยากเข้าไว้ <laughs> เอาทุกคนมากินข้าวน้ำบ่าวเตย กินยำปลาหมึกอืม อืม อืมคำใหญ่แล้ว อืม สุดยอด อืม อืมเอา ได้ยินเสียงรบกวนหน่อยนะเนาะเพราะว่าอยู่เฮือนเลี้ยงไก่หลาย อืม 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 เพื่อพยายาม อืม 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 ข้าวเหนียวจำนำ ใส่มือซะก่อน อืม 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 น้ำยำมันสุดยอดเลย อยากให้ เอฟ ซี ได้ทุกคนได้กินเบิ่งได้ว่า น้ำยำปลาหมึกนี่ รสชาติมันสุดยอด อืม คำใหญ่ๆแล้ว อืม เต็มปากเต็มคำ อืม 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 ขอเขาจำนำมันก่อน <laughs> น้ำมันได้ได้เหลืองขนาด อืม อย่าลืมนะผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อว่าเป็นกำลังใจให้บ่าวเตย อืม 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 เสียดายเอาอันเส้นเสียดายเอาเส้นข้าวนมใส่กินกับข้าวปุ้นเนี่ยสุดยอดนะอืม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 รสชาติดีขนาดส้มหวานนัวเข้าขนาดอืมอืมช่วงนี้ covid กำลังระบาด <laughs> อยู่เฮือนให้มันนู่นแซ่บๆให้ที่จะเบิ่งเพื่อว่ามันบ่เสี่ยงติดพยาธินะคันเราออกไปนอกเสี่ยงติดพยาธิโควิด <laughs> เดี๋ยวนี้อยู่อยู่ลาว <coughs> พยาธิ covid กำลังระบาดกำลังระบาดหนักเนาะโควิดเนี่ยเป็นตาย้าน จำนำมัน อืม ความเผ็ดเหงื่อจนแตก <laughs> เอาเนาะอย่าลืมเนาะถ้าว่าทานได้มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อว่าเป็นกำลังใจให้บ่าวเตยอีกอย่างก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าบ่าวเตยเฮ็ดคลิปอะไรก็อย่าลืมไปเบิ่ง อย่าลืมไปกดติดตามเบิ่งเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ไปก่อน บ๊ายบาย อืม อืม